จ้ะ เดี๋ยวให้น้องปาล์มแต่งให้รอบต่อไป ว่าจังไหนบักน้อยๆ เราเพิ่นอีกนิดนึงก่อนรับไป แซกหวานมาก อย่าไปใส่เด้อล่ะ อยู่หน้าฮ้านพระใหญ่มีแรงลำแน่ คันใหญ่มากกะสิเบิ่งหน้าบักหลานี่ล่ะ บุญคุณครูที่สอนให้รู้ช้ำใจ สอนให้ร้องไห้ สอนให้เห็นน้ำตา ศิษย์อย่างฉัน ตั้งแต่เป็นสาวมา ไม่เคยน้ำตาน้องตาอย่างนี้เลย รู้อยู่เต็มประดา รู้เต็มใจ เหตุไฉนเธอจึงเฉยเมย เธอเปลี่ยนใจ เพราะเธอได้คนใหม่ก็เคย จะแต่งเป็นคู่ชี้เชยแบบนี้เธอ ฉันนั่งให้เสียใจกินหัก ฉันนั่งให้เสียใจกินหัก เอาหัวมันชอบทำมันเจ็บลงสบาย เรื่องหัวใจไม่ประมาทถึงมันอยู่ ทุกวันนี้แล้วไม่ตาย แต่ทนหักเพราะมันยากยังอ่อนละแท้หัวใจเจ็บถึงมาไม่ได้นอนแต่ถือเจ้าว่าครู คำพูดคำอ้อคำอ้อ เธอทิ้งว่าฉันจะเป็นแผลใจ คนโกงคนที่หักหลัง ฉันก็ยังจำมันจะได้ หากยังใช้อยู่ต่อไปรับรองจะไม่ให้เสียน้ำตา หวานหวานนั้นเป็นลม ขมขมนั้นเป็นยา ไม่เคยโกรธเธอหรอกนะ ที่สอนฉันมาแต่ถือว่าเป็นครู เรียนไปสู่ภาษาตู่คนไป เรียนไปสู่ภาษาตู่คนไป แม่นสินอนนอนก็ถือเจ้าว่าครู สอนให้ฮู้ว่าเจ็บปวดเป็นไง เรียนไปเขาสิบ่มี สิบ่มี น้องเมืองนี้ เอามาหาทางลงสักวันที ขอไปดมยาก่อนจักบาท แม่ป้าบิน ขอบคุณค่ะ มาแต่งตัวปานท่านคณะตำบลแท้บัดนี้ ท่านเรียกว่าคนนั้นคุณพี่กำนัน ผู้ละสีสุดว่า กินโลดพี่ กินโลด กินหลายบ่ดีก็บาดเบียร์น่ะ เมามากกว่าสีตายเบิดโลด ผัวไผผู้นั้นหมู่นี่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบ่ค่อยกินปานใด อ่ะ
ม่วนพวกเต้นบ่
มอบ
ม่วนพวกเต้นบ่
ผลงานเพลง พร้อมบ่ครับ